พูดถึงเรื่องของการทำลายสิ่งแวดล้อมอีกด้านหนึ่งเราก็ตามกันต่อด้วยคุณผู้ชมกับเรื่องของสารปนเปื้อนในแม่น้ำสาละวินเมื่อวานที่สุดมีการตรวจสอบแล้วนะคะจากนี้ไม่เกินสัปดาห์เราจะได้รู้ผลกันแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าเจอสารหนูปนเปื้อนในแม่น้ำสาละวินและทำให้หลายฝ่ายเกิดความวิตกกังวลจนต้องมีการสั่งเลยนะคะห้ามสัมผัสน้ำห้ามดื่มห้ามใช้รวมไปถึงแม้กระทั่งการรับประทานปลาจากแม่น้ำสาละวินต้องงดไปก่อนเป็นการชั่วคราวด้วยนะคะเมื่อวานนี้ในอำเภอสบเมยหน่วยงานท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอนสำนักงานประมงจังหวัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่36เนี่ยมากันเยอะมากนะคะประชุมหารือและลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำจากแม่น้ำสาละวินและสัตว์น้ำไปตรวจสอบเลยนะคะเพราะมีข่าวตรวจพบสารหนูในแม่น้ำสาละวินเกินค่ามาตรฐานถึง5เท่าจากการสำรวจพบขณะนี้ชุมชนที่ต้องใช้น้ำจากแม่น้ำสาละวินเนี่ยมี4ชุมชนอยู่ใน2อำเภอในเวลาตักน้ำขึ้นมาสีน้ำมันดูไม่ออกจริงๆนะคะดูค่อนข้างจะปกตินะแต่ต้องระวังใน4พื้นที่ต่อไปนี้นะคะบ้านแม่สามแลบบ้านสบเมย
ครับ
บ้านปู่ทาอำเภอสบเมย
ครับ
และอีกจุดคือบ้านท่าตาฝั่งอยู่ที่อำเภอแม่เสรียงนายคำผันโมกไทยสงฆ์ในอำเภอสบเมยบอกว่าเจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างน้ำและสัตว์น้ำในพื้นที่ที่ประชาชนสัมผัสน้ำโดยวิถีชีวิต3จุดด้วยกันหลังจากนี้กรมควบคุมมลพิษกรมทรัพยากรน้ำจะมีเครื่องมือที่สามารถพิสูจน์แล้วยืนยันค่ามาตรฐานได้เลยนะคะโดยเก็บตัวอย่างจากจุดเดียวกันจะได้ไม่เกิดความคลาดเคลื่อนส่งตรวจกับแลบใช้เวลา7วันจะได้ผลที่ชัดเจนนะคะซึ่งจากข้อมูลระบุว่าชุมชนริมฝั่งลำน้ำสาละวินส่วนใหญ่ก็อาศัยน้ำสาละวินทั้งทำประมงเกษตรกรรมเลี้ยงสัตว์รวมถึงคมนาคมขนส่งด้วยนะคะยกเว้นกรณีที่น้ำอุปโภคบริโภคจากประปาภูเขาไม่เพียงพอและเฉพาะครัวเรือนที่อยู่บนเรือนแพถึงจะมีการเอาน้ำจากแม่น้ำสาละวินเนี่ยมาใช้โดยตรงในเรื่องของกิจวัตรประจำวันอย่างอาบน้ำซักผ้าทำกับข้าวมีเหมือนกันแต่อาจจะไม่มากเท่ากับใช้ประมงเลี้ยงสัตว์และขนส่งนะคะ
ครับ
ทีเนี้ยแต่มันก็มีคนใช้ไงถูกไหมคะมันเสี่ยงชาวบ้านกังวลมากๆเลยโดยเฉพาะวิถีชีวิตของเขามันแยกกับลำน้ำสาละวินไม่ได้ทางอำเภอตอนนี้ยังไงก็ขอก่อนเลยห้ามประชาชนเนี่ยไปสัมผัสน้ำใช้น้ำไปก่อนงดบริโภคสัตว์น้ำจากลำน้ำสาละวินนะคะอดทนนิดนึง7วันรอผลออกมาก่อนว่าทีเนี้ยตกลงเราเจอแล้วเนี่ยสารหนูมันมากมันน้อยมัน5เท่ากว่าค่ามาตรฐานจริงหรือเปล่านะคะทีนี้ระหว่างเนี้ยค่ะชาวบ้านบอกโห7วันมันหนักเพราะแค่กว่าจะผ่านไปแต่ละวันยังแทบไม่ไหวมันกระทบเศรษฐกิจชุมชนพ่อค้าแม่ค้าปลาไม่รู้จะทำยังไงร้านอาหารอีกนะเอาคนเนี่ยจะมากินเนี่ยปลาที่เอามาเนี่ยปลาจากลำน้ำสาละวินหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
ร้านอาหารก็พลอยได้รับผลกระทบไปด้วยแต่สุดท้ายยังไงก็ไม่มีทางให้ชาวบ้านเลือกแล้วนะคะต้องรอ7วันแล้วก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้ผลออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
อย่าอันตราย
อืม
จนถึงขั้นทำให้ใช้น้ำจากลำน้ำสาละวินต่อไปอีกไม่ได้เลยแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็มันเปลี่ยนแปลงผลไม่ได้แล้วด้วย
ครับ แล้วตอนนี้มันหลายลำน้ำแล้ว
ถูกต้องค่ะ
นะฮะยังไงต้องเร่งมือกันหน่อย
ที่เชียงรายนี่เจอทั้งแม่น้ำสายแม่น้ำกกแม่น้ำรวก
นะ อืม อืม เนี่ยฮะ
นี่มาสาละวินแล้ว
สาละวินแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ คือคุณภาพชีวิตเนี่ยเราไม่ควรจะต้องมาลุ้นกันรายวันแบบนี้
ถูกต้องค่ะ
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่รายวันนะมันหลายเดือนแล้วด้วยในหลายพื้นที่นะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ